สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube นะฮะทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นด้านล่างตรงนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามทางช่องนั้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนจะหยุดสงกรานต์นะฮะแต่เรายังขายรถให้ลูกค้าในช่วงสงกรานต์ได้นะครับนะฮะลูกค้าอยากจะมาดูมาซื้อสดนะฮะก็โทรมาได้เดี๋ยวให้พี่ชายเปิดให้พี่ชายแกก็บ้านอยู่แถวนี้นะครับแต่ผมจะกลับบ้านแฟนนะครับ ส่วนคันนี้นะครับเป็นรถ Isuzu D-Max นะครับ Super นะครับ Platinum คันนี้จดทะเบียนปี 2553 ได้รถบ้านมือเดียวเท่านั้นนะครับคันนี้ได้รถบ้านมือเดียวสภาพรถถือว่าโอเคอยู่นะครับอาจจะไม่สวยสดงดงามมากเท่าที่ควรแต่ก็ไม่ใช่ว่าขี้เหร่นะฮะสภาพรถจะเป็นอย่างไรเรามาชมนะฮะสภาพล้อรถก็คือสีสันนะฮะอาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆแต่รถได้เดิมบางนะฮะได้เดิมบาง นะฮะตัวนี้จะเป็น Super Platinum นะฮะล้อยางก็จะได้เป็นขอบ 18 นะฮะ ลูกค้าใส่มาขอบ 18 นะครับยางจะเป็นปี 2019 ก็ใช้ได้ประมาณสักปีถึง 2 ปีอยู่นะครับนะฮะเป็นขอบ 18 TE 37 นะฮะ นะ ที่นะฮะก็ตัวนี้นะฮะแล้วก็บันไดข้างอยู่ครบนะฮะบันไดข้างก็อยู่ครบสีสันรถก็จะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ นะฮะริ้วรอยเล็กๆน้อยๆพวกนี้ขูดขีดนิดหน่อยนะฮะแต่จะได้สีเดิมอยู่นะฮะกุญแจนะฮะกุญแจจะได้รีโมท2อันนะฮะแล้วก็กุญแจกันขโมยเล่มเอกสารมาดูเล่มกันก่อนนะครับรถคันนี้จดทะเบียนกรุงเทพนะฮะไม่เคยย้ายไปไหนเป็นเล่มเดิมนะฮะเล่มเดิมก็จะดูที่วันที่จดทะเบียนนะครับกับตัว วันที่ครอบครองวันเดียวกันนะฮะนี่ก็คือเล่มเดิมดูสังเกตอย่างนี้นะครับถ้าตรงกันนะฮะเพราะว่ามันจะไม่มีชำรุดสูญหายหรือเปลี่ยนคัดคู่มือใหม่รายการเต็มนะฮะจะเป็นดูตรงนี้ นะครับลูกค้าเดิมนะฮะจัดผ่านธนชาตินะครับเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับเป็นดีเซลนะครับปี 2553 ปี 2010 นั่นเองนะครับ แล้วก็ ลูกค้ามารีไฟแนนซ์เข้ากับธนาคาร ของกรุงไทยทีนึงนะครับผมนะฮะแล้วก็รับโอนมาเป็น ปัจจุบันนี้นะครับก็คือเจ้าของคนเดียวนะครับภาษี 1,050 บาทนะครับ แล้วก็หน้า 18 นะฮะสาระสำคัญไม่มีชำรุดสูญหายนะครับเป็นการโอนกรรมสิทธิ์จัดไฟแนนซ์ธนาคารแล้วก็โอนกลับคืนมาเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ไอ้ชำรุด2แผ่นก็คือแผ่นป้ายทะเบียนนะฮะลูกค้าเปลี่ยนแผ่นป้ายทะเบียนเฉยๆนะครับผมนะฮะ มีแค่นี้เลยนะฮะมาดูภายในนะฮะภายในรถคันนี้กันนะครับ ภายในเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับเบาะยังจะมีตรงนี้นิดนึงนะฮะก็คือผ้ามันปิไปนิดนึงนะครับนะฮะ ส่วนฝั่งนู้นก็คือสวยอยู่ ตัวนี้ก็จะได้เป็นพวงมาลัยหนังนะครับอาจจะมีรอยนะครับรอยการสัมผัสนะฮะเพราะว่าหนังแท้มันจะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าใช้ผ่านการใช้งานมา น่าจะ10กว่าปีนะฮะรถคันนี้น่าจะ10ประมาณ10นิดๆนะครับ อ่ะแล้วก็ เลขไมล์คันนี้ก็จะอยู่ที่ นะครับมาดูกันนะครับเป็นไมล์ฟ้านะครับ รอสักพักนะครับไมล์จะอยู่ที่ 20,000นะครับ210,000นะครับผมนะฮะแล้วก็จะได้จอ Android ฝั่งนู้นด้วยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ control ซ้ายขวานะครับฝั่งคนขับจะเป็น auto central lock นะครับแล้วก็ปรับกระจกมองข้างได้นะฮะ แล้วก็ความเดิมนะฮะมาดูความเดิม รถไม่เคยสาดสีเข้ามาเม็ดอาร์คชัดเจนหมดนะครับรายละเอียดเม็ดอาร์ครถไม่มีคว่ำนะฮะเดิมๆนะฮะ นี่ครับ รถเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี่ครับ แผ่นบังแดดยังมีพลาสติกอยู่นะครับเป็นรถเจ้าของมือเดียวนะครับ ไม่ใช้งานหนักมากเกินไปนะครับ อ่ะมาดูนะครับฝั่งด้านนี้นะครับก็จะมีริ้วรอยสะเก็ดหินต่างๆนะครับตามอีซูซุมันจะเป็นสะเก็ดหินนิดๆหน่อยๆนะครับแต่สีได้บางอยู่นะครับ นี่ครับล้อก็เป็น18นะครับนะฮะหลังจะเป็น 10.5 กว้าง 10.5 ใช้ทรง CD นะฮะไม่เคยพ่นสีเข้ามานะครับไม่มีผุไม่มีดามแน่นอนชัดซีสวยนะครับ ส่วนทางด้านท้ายนะครับผมจะมีฝาท้ายที่ เสียรูปนิดนึงนะฮะสังเกตถ้าจริงๆมันจะเสมอกับไฟท้ายนะครับนะฮะ ก็จะตั้งเข้าไปนะฮะหรือว่ามีการเคาะอีกนิดนึงนะฮะแต่ฝาท้ายนี่ก็คือสีเดิมอยู่นะครับ ตัวนี้จะมีระบบเบรก ABS ด้วย 2.5 นะครับเครื่องยนต์คอมมอนเรล กันชนท้ายยังสมบูรณ์แบบนะฮะ ก็จะมีริ้วรอยพวกนี้นะครับการปัดสีอันนี้เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดออกให้นะครับเป็นรอยปัดสีนะครับ น้ำยาเขาเช็ดไม่ออกนะครับ อาจจะมีริ้วรอยนี่ครับตามการใช้งานนะครับ นี่ครับจะเป็นริ้วรอยพวกนี้ให้เห็นอยู่นะครับยังมีริ้วรอยอยู่ มาดูนะครับ เม็ดอาร์คชายท้ายนะครับ เม็ดอาร์คชัดเจนพวกนี้ก็คือเป็นหมุดนะฮะ ยังเดิมๆไม่มีโดนชนท้ายนะครับนี่ครับแม็กไลเนอร์จะผ่านการใช้งานขูดขีดนะฮะมีการขูดขีดมีใช้งานค่อนข้างเยอะหน่อยนิดนึงนะครับ นี่ครับหมุดยังอยู่เดิม เขาจะเคยใส่คอกมานะฮะ เป็นคอกหลังคาเตี้ยนะครับผมนะฮะก็เลยถอดออกเจ้าของรถขอถอนคืนนะฮะ ส่วนแม็กไลเนอร์ก็ยังเป็นของ Isuzu นะครับเป็นของศูนย์เลยนะครับ อ่ะ ดูด้านท้ายช่วงล่างนะฮะก็จะมียางอะไหล่อยู่ครบนะฮะ นี่ครับดูง่ายนะครับคันนี้ดูง่าย นะครับดูง่ายมาก อ่ะมาดูฝั่งด้านนี้นะครับฝั่งด้านนี้ก็จะมีรอยสะเก็ดหินจากล้อนะครับ Isuzu มันจะชอบ หินกระเด็นนะฮะอันนี้จะเป็นคราบปัดเงาแล้วก็จะมีรอยสะเก็ดหินต่างๆนะแต่สีพวกนี้ก็คือสีเดิมบางอยู่นะครับ มาดูฝั่งด้านนี้กันบ้างนะครับฝั่งด้านนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ นะฮะ ภายในคอนโซลไม่เจาะไม่นะฮะไม่เจาะไม่ติดเกจนะครับแต่จะมีจอใหญ่มากนะฮะจอตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ มาดูจอนะครับ จอนะฮะเป็นจอ Android ใช้งานได้ปกติจอใหญ่มากอันนี้ผมไม่มั่นใจว่ากี่นิ้วนะครับ นะฮะดูได้เลยรอสักพักนะฮะมันจะ ทำงานของมันนะครับส่วนแอร์ต่างๆปุ่มแอร์ก็อยู่ด้านล่างใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ นะฮะรอสักพักนะมาดูความเดิมกันก่อนรอสักหน่อยนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คพวกนี้ก็คือเดิมหมดนะฮะ นี่นะครับเม็ดอาร์ครถไม่มีคว่ำนะฮะถ้าคว่ำเม็ดอาร์คพวกนี้ก็คือหายไป ไม่ได้มีการพ่นสีเข้ามาด้วยนะครับผม นะครับมันจะโหลดนิดนึงนะครับแต่การสัมผัสนะฮะเร็วมากนะครับตัวนี้ตามที่การใช้งานนะฮะนี่ก็เป็น Android นะครับเป็นจอ Android ต่างๆนะครับ นี่นะครับแล้วแต่เราจะเลือกนู่นนี่นั่นนะครับ นะ เราเชื่อมต่อบลูทูธได้ ดูนะฮะ YouTube ได้ต่างๆนะครับ นะก็ใช้งานได้ปกตินะครับเราเช็คให้แล้ว ส่วนเบาะด้านหลังนะครับก็จะเป็นสีนี้นะครับจะสีแดงซีดๆหน่อยนะครับนะฮะส่วนแผ่นรองพื้นเดี๋ยวเราแถมให้นะครับมีนะครับ เรามีของนะครับเดี๋ยวเราใส่ให้ มาดูทางด้านหน้ากันทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาลองขับ คันนี้ภาษีจะอยู่ที่พฤษภา66นะฮะยังไม่ขาดนะครับภาษีไม่ขาดอันนี้เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นด้านบนนะครับ มาดูทางด้านหน้ากันนะครับทางด้านหน้าตัวนี้มันจะเป็น ตัว SLX นะฮะตัวสูง ไม่ใช่ตัวโลนะฮะตัวโลมันจะเป็นตัวสูงที่เป็น smart นะฮะ smart มันจะเป็นไฟธรรมดาตัวนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟตัดหมอกด้วย กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็จะมีแก๊ปตัวนี้ด้วยแก๊ปกันชนนะฮะ เดี๋ยวเราดูห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะพาลองขับนะครับผมนะฮะ ไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่หูกระจกด้วยนะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับ เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยกล่องจะเป็นปลั๊กข้างเรียบร้อยนะครับนะฮะเครื่องยนต์พวกนี้จะปัญหาน้อยกว่าโฉมแรกๆนิดนึงนะครับ ซุ้มซอกเดิมนะครับแก้มไม่เคยถอดนะฮะสีไม่เคยพ่นเข้ามาคานหน้าเดิมฝากระโปรงเขาถอดเก็บสีนะฮะจะมีรอยขันน็อตจริงๆไม่ได้ถอดนะครับแต่พอดีช่างไม่ได้บอกรายละเอียดช่างก็เลยเก็บสีก็คือถอดออกไปพ่นข้างนอกกันความร้อนอยู่ครบซีลพวกนี้ก็คือเดิมหมดนะครับเม็ดอาร์คชัดเจนสติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบเป็นสติกเกอร์แท้นะครับผม นะฮะซีลเดิมๆ แล้วก็แก้มฝั่งนี้ไม่มีถอดนะครับสติกเกอร์ตัวนี้ยังอยู่นะครับ น็อตไม่แกะไม่ถอดนะครับซุ้มซอกพวกนี้เดิมปั๊ม ABS จะอยู่ตรงนี้นะครับนะครับแบตก็ยังดีอยู่นะครับเป็นแบตของนะฮะ Panasonic นะครับ นี่ครับเพจนะฮะมาดูเพจ ตัวสำคัญเลยนะครับเพจไม่ยับ ไม่มีรอยเคาะเพจเลขชัดเจนหมดนะฮะหมุดดำนะฮะเดิมๆนะครับคานหน้าเม็ดอาร์คทุกอย่างชัดเจนหมด นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับนะฮะ ฟังเสียงเครื่องยนต์กัน เดี๋ยวผมจะพาลองขับนะครับ นะ ติดไม่ยากนะครับผมนะฮะ ติดไม่ยากสตาร์ทติดไม่ยากแล้วก็นะครับ ดูกำลังเครื่องยนต์นะฮะกำลังอัดเครื่องยนต์ ตัวนี้นะครับ ไม่มีไอนะครับนอกเสียจากรถมันจะร้อนมากๆจะเริ่มมีเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวสุดท้าย ผมไม่มั่นใจเรื่องการพัฒนาต่างๆของ Isuzu นะครับว่าเขาแก้ไขยังไงแต่ส่วนมาก เจอปี 2009 ขึ้นไปไอเครื่องจะน้อยกว่าปี 2005 2006 2007 นะฮะ ไอแทบไม่มีเลยแล้วก็หม้อน้ำลูกค้าก็ใส่เป็น หมวกด้านบนเป็นอลูมิเนียมนะฮะมันจะซ่อมได้นะครับแต่ถ้ามันเป็นพลาสติกนะครับเวลาแตกก็คือทิ้งนะฮะก็เปลี่ยนหมวกตัวนี้ใหม่แล้วนะครับ ดูหม้อน้ำนะครับผม นะครับ นี่ครับไม่มีฟองอากาศนะครับนะ น้ำไม่ดันนะครับ มาดูนะครับทีนี้มาดูฝั่งด้านเครื่องฝั่งนี้นะครับเครื่องคันนี้ไม่เคยแกะนะครับไม่เคยแกะยังไงนะฮะก็คือไม่เคยโอเวอร์ฮอนเครื่องยนต์ไม่เคยเปลี่ยนแหวนลูกสูบ แล้วก็ไม่เคยฟิตเครื่องหรือเครื่องน็อกมาก่อนนะครับนี่ ดูตัวซีลตัวนี้นะครับจะยังเป็นสีแดงสีแดงพอมันเก่ามันจะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับจะเคยเปิดแค่ฝาครอบวาล์วตรงนี้นะครับ เพื่อนะฮะเปลี่ยนซีลฝาครอบวาล์วอย่างเช่นนะครับรถใช้งานมาสัก10 ปี 5 ปี 10 ปีหรือวิ่งระยะทาง 10,000 100,000 ถึง 150,000 กิโลอีซู เกือบทุกคันจะต้องได้เปลี่ยนนะครับไม่งั้นก็ซึมพอซึมแล้วเครื่องมันก็ จะเยิ้มนะครับผมนะฮะก็เปลี่ยนตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ กล่องเป็นปลั๊กข้างแล้วนะครับปัญหาน้อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาลองขับนะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจรถคันนี้ช่วงสงกรานต์เราขายนะฮะเรายังมีคนมาเปิดขายให้เล่มเอกสารพร้อมโอนเขียนสัญญาให้รับผิดชอบการโอนย้ายนะครับส่วนท่านใดที่สนใจคันนี้นะฮะเป็นรถบ้านมือเดียวจดทะเบียนปี 2553 นะครับ โฉมนี้จะถึงปี 2554 เท่านั้นเองนะครับ คันนี้สนใจคันนี้นะครับอยู่ที่ราคา 279,000 นะฮะราคา 279,000 สนใจให้โทรมาที่เบอร์ 098 นะครับ 274 4279 ID Line 0944754441 ส่วนท่านใดอยากที่จะดูรถคันนี้ หรือพร้อมจบพร้อมเดินทางนะครับ ให้ท่านโทรสอบถามก่อนนะครับ ว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่า ถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองนะครับ ท่านมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับนะฮะก็ได้รถไปใช้ในช่วงปีใหม่ไทยนะครับนะฮะใช้งานยาวๆได้เลย ส่วนของเหลวนะฮะเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้วันนี้ทั้งหมดนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นช่วงวันหยุดจะไม่มีใครมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนวันนี้ให้เลยนะฮะ ท่านมาก็ ดูรถเช็ครถลองขับ แล้วก็ขับกลับได้เลยครับนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลองขับนะครับ โอเคนะครับ